สวัสดีครับกับเที่ยงวันพฤหัสนะครับ ก่อนที่ผมจะมาแชร์หนังสือเล่มนี้ครับ ยกเครื่องความคิดนะครับเดี๋ยวผมมาอวดหนังสือเล่มใหม่ของผมก่อน นะครับ เล่มนี้ครับ8เซียนหุ้นหมื่นล้าน เขาทำได้คุณก็ทำได้ นะครับ อย่างแรกเลยครับที่ผมชอบหนังสือเล่มนี้นะคือมาดูด้านในกัน เป็นสีสีทั้งเล่มเลยนะครับซึ่ง มัน โดนใจผมมากเลยเพราะว่าผมเป็นคนชอบเก็บหนังสือแบบนี้ด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เขาบอกว่าถ้าเราอยากจะ ประสบความสำเร็จ ให้เร็วขึ้นนะครับก็เรียนรู้ จากคนที่เขาสำเร็จแล้วครับมันจะช่วย ย่นระยะเวลาย่นระยะทางนะครับให้เราได้ แบบว่าให้เราโฟกัสได้ง่ายขึ้นประมาณนี้ดีกว่านะครับผมก็เลยซื้อเล่มนี้มานะครับเพราะว่า ตรงกับความสนใจของผมตอนนี้เลยแหละ นะครับ มาเรามาคุยหนังสือเล่มนี้กันนะครับหนังสือเล่มนี้ผมได้มาสัก เกือบ2ปีแล้วนะครับเล่มนี้180 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันก่อน นะครับ ก็อาจจะดู อะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ แนวแนวสักนิดหนึ่งนะครับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือแปลครับแต่ผมว่าหนังสือเล่มนี้ แปลแล้วผมว่าอ่านโดนอ่านเข้าใจง่ายนะครับไม่กำกวมเพราะว่า หนังสือบางเล่มเนี่ยหนังสือแปลบางเล่มเนี่ยนะครับแปลแล้วมัน รู้สึกว่าเขาไปอิงกับเจ้าของภาษาจนเกินไปนะครับเวลาเราอ่านมามันค่อนข้างจะ วกวนนะครับ แล้วก็อ่านแล้วแบบเข้าใจยากนะครับแต่หนังสือเล่มนี้ครับ อ่านสนุกเข้าใจง่ายนะครับ หนังสือเล่มนี้ครับเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับผมว่าเหมาะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับแล้วก็ รู้สึกว่า ไอเดียมันเริ่มตันๆละนะครับรู้สึกว่ามัน เบื่อเบื่อและอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไม่รู้จะทำการตลาดแบบไหนอะไรยังไงผมว่าลองซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านดูนะครับ ผมว่าทุกอย่างมันมีสองด้านแหละนะครับแต่ว่าถ้าเราเปิดใจนะครับผมว่าก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจนะเดี๋ยวผมลองอ่านของเขาให้ฟัง อย่าเสียเวลาวางแผนธุรกิจ จงตามหลังคู่แข่ง นะผมว่ามันมองกลับกันนะครับแล้วก็ อย่าเรียนรู้จากความล้มเหลว เลียนแบบนักค้ายาอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามัน แค่หัวข้อมันก็น่าสนใจแล้วนะครับ อย่าขยายธุรกิจอย่าเพิ่มจำนวนพนักงาน ว่ามันก็แปลกนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบ ปล่อยพนักงานกลับบ้านเร็วๆคุณดูดิ หนังสือเล่มนี้ผมว่าเป็นมุมมองที่แปลกนะสำหรับผมนะผมอ่านหนังสือเล่มนี้ประมาณผมว่า ผมจำได้ว่าไม่เกิน2วัน นะครับมันอ่านสนุกครับแล้วก็ผมว่ามัน ผมว่ามันเอาไปใช้ได้นะครับ แต่ผมต้องบอกก่อนว่าทุกอย่างมันมี2ด้าน2มุมก็เราสามารถ เอามา adapt เอามารวมกันแล้วก็เอามา ดัดแปลงนะใช้ในงานของเราใช้ในธุรกิจของเราได้นะผมว่าหนังสือเล่มนี้น่าสนใจลองซื้อมาอ่านกันแล้วคุณจะได้มุมมองใหม่ๆนะครับ180 บาทเองนะครับผมว่า คุ้มค่านะครับลองซื้อมาดูผมไม่รู้นะว่า ตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่าแต่ผมก็เห็นแวบๆนะก็ตามร้านหนังสือก็ยังมีอยู่นะครับถ้าไม่มีก็ลอง สั่งทาง ร้านเขาก็ได้ครับสั่งให้เขามาให้อะนะ โอเคครับ อย่าลืมครับใครอยากได้แนวคิดใหม่ๆที่ไม่เหมือนเดิมเล่มนี้เลยครับยกเครื่องความคิด นะครับก็ยังไงวิดีโอนี้ผมก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ